ตอนนี้เราอยู่ใน map Garden Tower Defense เหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันมีอีเวนต์นะคะเป็นแอดมินแล้วทีเนี้ยตัวเราอ่ะก็กลายเป็นใบ clover แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อไปเนี่ย เขา They is your luck ไหนอะแล้วเขาให้ทำอะไร เราต้องทำอะไรคูณ2 luck limit time คือเขาให้เราทำอะไรวะ ตอนนี้ฟังยังไม่รู้ ว้าย เสียง อุ้ย เสียงเพลงดังมากทุกคน แอดมินเขาเปิดเพลงเสียงดังมาก เดี๋ยวฟังขอแบบว่าตั้งค่าเสียงเพลงแป๊บนึง โอ้ เสียงเพลงดังมาก เมื่อกี้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า ฟังเปิดศูนย์ไว้ อันนี้ฟังก็เลยเปิดให้ฟังก่อน <laughs> ว่ามันแบบมีเพลงดังมากเลยนะ เดี๋ยวฟังก็จะ ปิดเสียง โอเค แล้วยังไงต่อ Go buy คูณ2 luck ไหนดูซิ มันมีคูณ2เวลาเราซื้อของเลย อ้าว ไม่เห็นซื้ออะไรได้เลยพ่อหนุ่ม เข้ามาแล้วก็ไม่เห็นซื้ออะไรได้เลย ทำอะไร เดี๋ยวนะ แล้วเขาให้ซัมมอนอะไรตอนนี้ฟังงงไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ <laughs> ว่านี่มันคืออีเวนต์อะไรของมันวะ คือมันแบบว่ามาก่อนอีเวนต์ปกติ 15 นาทีอะทุกคน แล้วมันคืออะไร ให้ฉันกลาย อุ๊ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้หนูกลายเป็นน้องต้นไม้ในเกมทุกคนกลายเป็นตัวละครในเกมหมดเลย <laughs> แต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นตัวละครเดียวกัน เอ๊ะ โอ้ หนูกลายเป็นไอ้นี่ตัวปล่อยโดรน แล้วยังไงต่ออะ ฮะ Go get those unit แล้วยังไงอ่ะ คือให้ไปซื้อยูนิตเหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างจากเดิม 100% ลัก เห็นนะ ตอนนี้ เราก็ต้องตบรังผึ้งปะ เดี๋ยวดูก่อนดิ คนอื่นเขาทำอะไรกัน หรือว่าไม่มีอะไรก็รอต่อไป แค่นั้นเหรอ เขาให้เราไปซื้อของใช่ปะ มา ไหนเราจะมาลองซัมมอนรังผึ้งดู ป้าบ 4,500 ไม่เห็นจะได้ดิ อ๋อ แต่มันเพิ่มจาก 0.01 เป็น 0.02 นะเว้ย เดี๋ยวเนาะ ไหนอะเขาจะให้เราทำอะไร หืม 20 minute I am giving away too much here ก็ยังไม่รู้เลยว่าให้ทำอะไรแน่ Maybe not อ้าว แล้วเขาให้ทำอะไรกันแน่วะเนี่ย ผมงงไปหมดเลยเนี่ย คือต้องไปซื้อของ ปาบ แต่ก็ยังไม่มียูนิตใหม่มานะ เธอเขาเปิดเพลงอีกแล้ว เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ฟัง เนี่ย เปิดเพลงอีกแล้ว คืออะไรให้ขึ้นไปเต้นบนฟลอร์เหรอ เอ้ย yo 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 what's up เย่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  <laughs> เสียงเพลงในคลิปมันจะดังป่าวะ เดี๋ยวกดตัดปิดเสียงก่อน เดี๋ยวโดนไอ้นี่อีก เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย เหลือเวลาอีกแค่ 19 นาที เขาให้ทำอะไรอะ ฟังงง ไม่เข้าใจ เดี๋ยวมันจะใช้ทั้งหมดที่มีเพื่อ โอ๊ะ ฉันได้ 30 เมล็ด เฮ้ย อยู่ดีๆ ฉันก็ได้ 30 เมล็ดมาจากไหนก็ไม่รู้ เราต้องได้รังผึ้งแล้วแหละ ยังไม่ได้ ป้าบ ไม่ได้ โอ๊ย ไม่ได้ แต่ได้ช่างซ่อมนะ ฉันได้ช่างซ่อม นะ อ้าว ซื้อไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่มีที่เก็บตัวแล้ว อ่ะ ฟังไปลบตัวมาเรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่าฟังจะได้ไหม ป้าบ ไม่ได้ โป๊ะ ไม่ได้ <laughs> เป๊ะ ขนาดเขาแบบว่าแจกเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วฟังก็ยังไม่ได้อีกอะ ว้าว ตอนนี้มันมีไอ้นี่ให้เก็บทุกคน มีไอ้เมล็ดให้เก็บ <laughs> เขามีเมล็ดให้เก็บฟรี อะไรอ่ะ อ้าว เก็บเมล็ดฟรี เย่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  เมล็ดฟรี เมล็ดฟรี โอ้ ดีจังเลย นี่ เก็บเมล็ดฟรีหมดแล้ว มีอีกไหมจ๊ะ อ๋อ ตอนนี้คือตอนเก็บเมล็ดฟรี แล้วฉันไปสุ่ม โอ้ โคเวอร์คูณ2แต่ฉันก็ยังสุ่มไม่ผ่านอยู่ดีอ่ะ เขาจะให้อีกไหม ฉันขอไปสุ่มของก่อนได้ปะ อะไรอีก ขออีกได้ไหมจ๊ะ ขออีกได้ไหมจ๊ะ อีตอนนี้ฉันมาที่ dance floor แล้ว เขาบอกว่าให้เราขึ้นมาที่ dance floor นะคะ ตอนนี้ฟังก็อยู่ที่ dance floor แล้ว เต้นเหรอ หมุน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 หมุ นหมุนหมุนทำอะไรอ่ะ เอ้ยหนูกลับมาเป็นตัวเดิมแล้ว แล้วเขาจะให้หนูทำอะไรที่นี่ โอ้เขาบอกว่าให้เราโชว์ตัวละครที่เรามีดีที่สุดแล้วก็ให้กระโดดไปมา นี่ไงหนูก็กระโดดไปมาหนูมีตัวที่ดีที่สุดแค่นี้แหละ <laughs> หนูก็กระโดดไปมากระโดดไปมาแล้วยังไงต่อจ๊ะ โอ้ หนูลอยขึ้นไปบนฟ้า อยู่ดีๆก็ลอยขึ้นไปบนฟ้า พอกระโดดแล้วลอยขึ้นไปบนฟ้า <laughs> เขาบอกให้เรากระโดด everyone jump ฟังก็กระโดดขึ้นมานะครับ โอ้ สนุกจังเลย ฮิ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  ลอยเลยทุกคน แอดมินเปิดเพลงนะ <laughs> แต่ฟังไม่ค่อยกล้าแบบว่าเอาเสียงเพลงเข้าไปด้วยเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันฟังเคยโดน YouTube บล็อกไปแล้ว เพราะว่าเพลงติดลิขสิทธิ์ แต่ว่าลิขสิทธิ์ที่เข้าไปอ่ะ มันไม่ได้เหมือนแบบว่าเพลงในนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมแบบว่าทุกคลิปที่ฟังลงเลยอ่ะ มันโดนแบบ YouTube ว่าติดลิขสิทธิ์หมดเลย ฟังก็เลยแบบปิดเสียงแบบนี้ไว้ โอ้ อะไร อ้าว เขาแจก flower แต่ว่าฉันกระโดดขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้ โอ้ เขาแจก flower กัน แต่ฟังมัวแต่ลอยอยู่ <laughs> ไม่ เขาให้เรากลายเป็นน้อง tomato เขาบอกว่า magic เขาเสกให้เรากลายร่างเป็นน้องมะเขือเทศด้วย <laughs> สนุกจังเลย <laughs> โอ้ เขาจะเสกให้เราเป็น big tomato เหรอ ว้าว ทุกคนตอนนี้ฟังกลายเป็น big tomato แล้วนี่มัน Grow a Garden หรือเปล่า ไม่ใช่ Garden Defender แล้วนี่มันคือ Grow a Garden วู้ฮู้ tomato ยักษ์ <laughs> ว้าว เขาแจกอะไรอ่ะทุกคน โอ้ เขาแจกตัว ฟังได้ น้องเรดิตกับแกนม้า แต่ว่าฟังมีแล้วอ่ะ เขาแบบว่าแจกตัวเดิมเหรอ ทำไมไม่แจกตัวใหม่ แจกตัวใหม่ให้หนูหน่อย หนูมีแล้ว ตอนนี้เขาเสกให้เราตัวเล็กลงหน่อยนึงนะคะ ฟังก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เดี๋ยวเสกเล็ก เดี๋ยวเสกใหญ่อยู่นั่นแหละ เต้น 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 แดน แดน หมุน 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 โอ้ยเวียนหัว ตอนนี้ก็ยังเข้าไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูตัว น้องผักอันใหม่ไม่ได้นะทุกคน ก็ยังเป็นน้องผักหมุนติ้วๆกันอยู่ โอ้คนนี้เขาหมุนเร็วจัง เอา ตอนนี้ฟังเป็นน้องผักจมดิน อ๋อ กลายเป็นน้องผักตัวเล็กแล้ว อู้หูสไลเดอร์ อู้ยลื่นจัด สไลด์ โอ้ยชืบเกือบตกอ้าวอ๋อ หนูไม่ตก อี เออ เอ้า <laughs> เอ้า หนูจม โอ้ ตอนนี้หนูเหลือกระปิดเดียว ตอนนี้เราเป็น baby tomato โอ้จะตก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  <laughs> เขาบอกว่าเขาจะให้ของเรานะจ๊ะ เย้ Tell me are you ready? I'm ready. ไปเลย let's go ไปเลยคุณดีเจ โอ้ มีของตกลงมาอ่ะแอะแอะตัวหนูแม่หนูไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าตัวหนูมันลื่นมาไกลอ่ะ คนอื่นเขาเก็บของได้แต่หนูไม่ได้อ่ะ ตัวหนูมันลื่นเห็นไหมเนี่ย เราจะมาลอง summon อีกสักนิดนึงนะทุกคนมันจะหมดแล้ว เอ้ย ได้ไอตัวนั้นอีกแล้วช่างซ่อม เขาบอกเขาโอ้ EXP EXP หนูลื่นนะหนูลื่นหนูจะเอา EXP เอา อ้าวแล้วหนูจมลงไปในดินแล้วอ๋อนี่ไง EXP EXP เก็บ EXP เย้ เย้เย้เย้ อ้าวฟังกลายเป็นหุ่นไลกา <laughs> เขากลายเป็นน้องหุ่นไลกาเย้ว โอ้โอ้ EXP อีกแล้วเก็บ EXP เก็บ EXP โอ้โห หมดอย่างไว EXP เราจะมาลองอีกสักรอบกันไหมทุกคน ฟังจะได้พึ่งไหมป้าบ ไม่ได้ โป๊ะ โอ้ย ของเต็มอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาจะให้คูณ3หรอ ตอนนี้คูณ2 need 2,000 player โอ้โห ว้าว แล้วตอนนี้กี่คนแล้วว่าเขาไม่บอกเรา เรียกเพื่อนๆมา เดี๋ยวดูซิ เขาจะให้คูณ3ถ้างั้นฟังคนลอยก่อนใช่ไหม ตอนนี้มันคูณ2อยู่ ว้าว มีฟูด้วยทุกคน อ๋อ เขามีผู้โชว์ โอ้โห อลังการงานสร้างสุดๆไปเลย ฮิฮิวชอบจังเลยอ่ะ มันแบบว่ามันเป็นด่านที่แอดมินเขาลงทุนในการอัปเดตมาสนุกจังเลย เขาจะไปแล้วนะทุกคนจะจบแล้ว เพราะว่าเหลือแค่ 14 วิตอนนี้ก็จะเห็นตัวใหม่แล้วว่ามีอะไรมานะคะ ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วมั้ง น่าจะไม่มีอะไรแจกแล้วนะตอนนี้ 3 2 1 0 Game is updating ไหนวะ ไหน ไหน อันนี้กลับมาเป็น 0.1 ธรรมดาแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ออกจากเกมแล้วก็เป็นเกมอัปเดตนะคะ ไหนดูซิ มี 8 unit ใหม่นะทุกคน ฟังขอดูหน่อย 8 unit ใหม่ 6 วันอนิเมะอัปเดตนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าอัปเดตตัวใหม่ ไหนวะตอนนี้มีอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรใหม่เลย ขอดูก่อน ก็ไม่ มีตัวใหม่ไหม ไหนดูดิ อันนี้ไม่มีตัวใหม่ อันนี้ใหม่หรือเปล่า ตัวกลุ่มมะม่วงกับต้นไม้ไฟฟ้า ฟังไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเปล่านะ อาจจะเป็นตัวใหม่ก็ได้ แล้วก็โว้พวกนี้น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่า ดอกเดซี่อะไรพวกนี้ ไหนขอสุ่มหน่อย ป๊าบ เฮ้ย เฮ้ย ฟังได้โลโบฟาเวอร์ คืออะไร โอ้ my god 0.24 ฉันได้มันนายมาแล้ว แล้วก็มีตัวให้ปลดล็อกใหม่นะคะ เป็นพวกตัวนี้ มีอะไรอีกวะ อันนี้ตัวเดิมนะ อันนี้ก็ตัวเดิม ยังไม่เห็น เห็นมีตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่เป็นตัวใหม่ โอ้โห ทุกคน อันนี้คือทุกคนเขาตบกันไปหมดแล้วอะ แล้วมันมีปล่อยแค่ 49,999 ตัว คือตอนนี้ไปแล้ว 49,000 แล้ว ฉันเงินไม่พอ แล้วด่านนะมีด่านอะไรใหม่ไหม ด่านใหม่ไม่มีนะทุกคน มีแค่น่าจะเป็นอัปเดตตัวละคร แต่ฟังไม่แน่ใจว่าตัวละครใหม่อ่ะมันคือตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อน มันไม่ได้ขึ้นว่านิวหรืออะไรให้ดูอ่ะ ฟังก็เลยไม่ได้แน่ใจขนาดนั้นนะคะ ว่ามีตัวไหนใหม่มั่ง เพราะว่าปกติมันก็มีเยอะอยู่แล้วอะ แล้วมันก็เลยงงว่ามีตัวไหนบ้าง แต่อันเนี้ยอนิเมะอัปเดตเนี่ยน่าจะเป็นอีกอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็เหมือนว่ามันจะเป็นการโหวตใน Discord นะ เพราะฟังเพิ่งเข้าไปใน Discord เขาโหวตได้ธีมอนิเมะกัน หรือว่าอันนี้จะเป็นของอนิเมะอัปเดตอาทิตย์หน้าหรือเปล่า เนี่ย ตัวที่ยืนอยู่เนี่ยมันเหมือนซูเปอร์แมน Strong Punch Potato ไอ้นี่น่าจะเป็น One Punch Man แน่เลย Strong Punch Potato เนี่ย เหมือน One Punch Man มาก อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนในการอัปเดตครั้งนี้นะคะ สรุปแล้วก็คือจะเป็นอันนี้นะทุกคนที่เป็นตัวใหม่ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็น 8 นะคะ ในอัปเดตของวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ฟังมีแล้วยังขาดที่UFO แล้วก็ตัว 0.01 แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฟังจะทำไปแยกรีวิวตัวละครใหม่อีกคลิปหนึ่งนะทุกคน เพราะเดี๋ยวมันจะยาวไปแต่ฟังอาจจะรีวิวไม่ครบทุกตัวนะ เพราะว่าฟังได้ 0.24 มาแล้ว แต่ว่าใช้เมล็ดจนหมดไปแล้วยังไม่ได้ UFO เลยแล้ว E 0.01 อ่ะก็คงจะยากแล้วตังกว่าจะเก็บได้ 150,000ก็คงจะอีกนานอาจจะรีวิวใน 8 ตัวฟังอาจจะได้ 1 2 3 4 5 ตัวประมาณนั้น แต่เดี๋ยวจะพยายามให้ได้ UFO มาอีก 1 ตัวก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันได้นะคะ แล้วก็แอดมาเล่นด้วยกันได้นะทุกคนแต่บางครั้งฟังอาจจะเข้าๆออกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฟังทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนก็เลยไม่ค่อยได้เล่นมันแบบเวลาจะเล่นแมปยาวๆมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะทุกคนเพราะเรามีงานประจำด้วยไปแล้ว แต่พยายามเล่นด้วยนะ ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็สามารถแอดมาได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมรอแบบว่าดูคลิปรีวิวอีกด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวตัวใหม่ตรงนั้นให้ทุกคนดูนะคะ ถึงจะไม่ครบทุกตัว เพราะเราไม่มีเงินจะเติมแล้ว แต่ก็จะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ